ครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุบูสุคนครับผมแล้วคลิปนี้เฮ็ดยังแม่
ชมบรรยากาศยามมื้อแลง
ไปพี่น้องมื้อนี้บ่าวเวทสิพาพี่พาน้องขี่รถ ซาเล้งคู่ใจเฮาเที่ยวรอบบ่อกุ้งครับผม ไปกันเลย
อ้าว
อะเล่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 
อ้าวเห็นตาเคตาเคเออเห็นไรลูกเห็นไร อีหล่ามีความสามารถเห็นทั้งตาเคทั้งตาโต
เออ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 อ่าอ่าอ่า
พาขี่รถเลาะพี่น้องจ้า
อ่า รอบบ่อรอบบ่อ
นี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่
อากาศรอบบ่อพี่น้อง
เออคักคักคักบรรยากาศรอบบ่อ
โอ้แดงหน่อยเท้าละ
บ่อกุ้งเด้อพี่น้องจ้า
บ่มีกระป๋อมมานอนเนาะ ไปกินก้อยกระป๋อมเนาะแม่เนาะ
เอาระวังนะ ก้อยกระปอมนะ
อืม
มึงกลัวเหรอ
ก้อยกระป๋อมมันรสแซ่บ
แซ่บบ่ สัตว์สงวนนะ
มันแล้วแต่สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่เขาสงวนก็สงวนแต่กระป๋อมมันบ้านเราเขาไม่สงวน
อืม มันสัตว์สงวนนะคะพ่อ
โอเคถ้าเป็นสัตว์สงวนเขาไม่กิน
เนาะมาลาเนาะ
สงว
ไม่ไม่ต้องอยากกินมาดอกกระปอมน่ะ
น
มันบ่แซ่บดอก
พาพี่พาน้องขี่รถเล่นอ้อมบ่อพี่น้องจักสิพาพี่น้องเฮ็ดคลิปอีหยัง
อ้าวพุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ็ดตาเขพุ่นน่ะแห้งเฮ็ดใส่
เอาเอาเฮ็ดอะไรเฮ็ดเฮ็ดใส่บัดเนี่ย
เออเฮ็ดรถลูกเฮ็ดรถ
เอาปลากระเบี้ยวบัดเนี่ย
อ้าปากกระเบี้ยวว้าย
เออเพื่อน เฮ็ดดีๆตาเจ้าแต่พวกมางามเจ้าจะได้เฮ็ด
เออ อ่า บ้านเออพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อที่เราจะปล่อยปูกันแต่ลูกปูยังไม่มีมาขาย <laughs> ว่าเบิ่งบ่อที่ปล่อยปูพี่น้อง
นี่ บ่อปูบ่อปลาเพียบเด้อพี่น้องจ๋า
เนี่ย มันเป็นบ่อฉีดเล่นของเฒ่าแก่ ถ้าพ่อเลยปล่อยปูเอาเบ็ดเลยซื้อปูให้แต่พ่อเบิ่งให้เนาะแม่เนาะ
จ้า น้ำลงเนาะยามแมลงเนาะ
ครับมันนี่ขึ้นตอนจักโมงเนี่ย
ละเที่ยงตีหนึ่งตีสองพุ่นละ โอ้ยถ้าเห็นกล้องยามใดเห็นยามใด
เออเอา
เออจัง
นี่เราเห็นยามนั่นแล้วนี่
เออไม่อยากให้ถ่าย
เออเล่นหน้ามันเอาอีกแล้วสมมติเด้อจากหน้าปกติพี่น้องเอาอีกแล้ว
ฮะ
เอ
เออรับตาสั่งอีก
อก็ เออนับตัดสั่งอีก
บ่ให้ถ่ายได้พี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดน่ะ
เออหุ่นจักแต่เดียวเว้ยได้แต่ย่ำพอได้คือหุ่นจักแต่เนาะเนาะหุ่นจักมันคนได้กล้องคนแต่คนอหย่างแต่คนอหย่างคนอหย่างคนอหย่าง แต่ถ้ามาหากินซอยพอแล้ววะ
ทุนบ้านปะทุนโอ้ยปะทุน
เอา เออ
บ้านตะตุ่นคุณ
แล้วบ้านหางกับคุณไหวพอหรอวะเนาะ เออ
ชมบรรยากาศเอ้า อันนี้อันเอาอันบอลนี่เขามีกุ้งสิ
มีกุ้ง
อืม
บ่อของ
คลิปนี้บ่มีหยังเด้อพี่น้องขี่รถเลาะ
มันจะมือแล้วก็
เพิ่งจะกลับมาพี่น้องจ้ะโอ้ย
นี่ นี่พี่น้องบ่อที่ว่า ถ้าพอไว้เอาปูมาปล่อยครับผม เออนี่นี่พี่น้อง พี่น้องว่าจักไร่แม่ก่อนนี่แม่
สองไร่
พอสองไร่ที่แม่นี่
บอ
อ๋อเบิ่งคือน้อยแต่มันบ่น้อยนะแม่เนาะ
ใช่
จำสวนเฮาหุ่นแล้วเนาะ
ใช่ เนี่ย
นี่พี่น้อง
เป็นที่สองไร่
พามาดูบ่อที่เราจะปล่อยปูกัน พื้นที่สองไร่เราน่าจะปล่อยได้สองพันตัว
ตะกี้
แต่ว่าสั่งลูกปูไว้กับเขาแล้วแต่เขายังหาให้ไม่ได้ อืม
ฟ้านำลงพี่น้องจ๋า
อ่าโว้ยหา
คุณพี่น้องน้ำทะเลลงเนี่ยตะกี้ลงลงคลองแถวนี้พี่น้องจ๋า หาลูกปูลูกปลาคุณบ่าวเพชรกับคุณ
สวัสดีครับผม
อืม พ่อมีความสุขไหม
มีความสุขที่สุดในโลก
เหรอ
อ๋อเด็กน้อยเด็กน้อย
นั่น
เด็กน้อยเออเอาเอาเอาขี้ไล่กัดนกพี่น้อง
อืมคุณเอา
ร่วมขึ้นไล่กัดนก
คักอะไรพี่น้องเอ้ย
อืมค่ะอีหลีพี่น้องบรรยากาศดีพี่น้องไอ้เบิ่ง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 รถ
บรรยากาศดี
ลงไปพุ่นกับทะเลนี่พี่น้องนะแม่เนาะ
แม่น
ลงไปพุ่นกับเป็นทะเลนะครับเด้อมาเบิ่งทางพี่บัดนี้ นี่พี่น้องบ่อนี่แหละ ที่เฮาสิ ปล่อยกระปูสั่งกระปูคนไปพันตัวตอนนี้ อ่า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงกุ้งบ่าวเวียก็เลยขอปล่อยกระปูพี่น้องแต่ในนามของกับพอดูแลให้ล่ะพี่น้องไปไปเบิ่งกัน เนี่ยนี่เส้นทาง สองไร่มันนี่พี่น้องเบิ่งคือว่าน้อยมันบ่น้อยเนี่ยบ่อนี่สองไร่พุ่นเด้อครับ อ่าเห็นป่ะ นี่แหละเป็นอาชีพเสริมของเรา พอเราได้ออกกำลังกายมีอะไรทำนะแม่เนาะเวลาเรากลับมาบ่อกุ้งเราก็จะมีปูมาดักพาพี่พาน้องทำคลิปกัน
ใช่
ก็จะเป็นบ่อนี้แหละเด้อครับ เด้อ อันนั้นก็มีกระหน่ำเหมือนกันเนี่ยนะ นะอันนั้นก็เป็นกระหน่ำที่สามารถต่อไฟฟืนนอนได้ ถ้าเราปล่อยปูเราก็มานอนเฝ้าได้นะแม่เนาะ เนี่ยอาจจะเอาเต็นท์มากางนอนก็ได้ตรงนี้
นี่นอนทางข้าง
เออกางเต็นท์นอนเลย
แม่น
เออทำบรรยากาศพาพี่น้องทำเอาชีวิตรอดนะแม่เนาะ นี่พี่น้อง
ใช่เอาเต็นท์มากาง
นี่นะนี่นะบ่อที่ว่า เฮาสิปล่อยกระปูพี่น้องเอ้ย อืมแต่ว่าสั่งปูคนไปแล้ว นี่มันเป็นดินที่ว่าเพชรศึกษาเบิ่งเป็นดินที่มีหญ้าน้ำคันบ่ออีกเด้ การมีหญ้าน้ำคันบ่อมันไม่เฮ็ดให้กระปูบ่ไตออกเด้อพี่น้อง คันเป็นบ่อล้วนๆขี้ดินมันมักไตออกเพิ่นว่าผู้เพิ่นเลี้ยงมาก่อนนะ แต่ทางพุ่นนี่ไม่ได้ขี้ดินล้วนถ้าเป็นไปได้หาสังกะสีห้าง มาตีอ้อมบ่อตอกอ้อมบ่อนะแม่เนาะ มันอีซอยปูบ่ไตออกพี่น้องเลย อู้ทางจากเงี้ยเน่ากับวันแปรโลพี่น้องเลย แต่บ่อนั้นเพิ่นเลี้ยงกุ้งบ่อนั้นนะ อืม โอเค กระน้ำนั่งกระทามันนอนได้พี่น้อง เย้ คนหล่อที่สุดในโลก อืมก็คือบ่าวเพชรนี่แหละ มีคนมาติดต่อไปเล่นหนังอันคู่กับพระเอกฮอลลีวูดหลายเลี้ยงเลยพี่น้อง แต่บ่าวเพชรบ่ได้ตอบรับเพิ่นไปเพราะว่าค่ายากน้องมาหน้า ค่าตัวก็ให้เป็นเงิน ดอลลาร์ได้เงินยูโร มันก็บอกอยู่ว่าจะคิดค่าตัวเท่าไหร่บ่าวเพชรว่าโอ้ยตอนนี้ขนาดอยู่เมืองไทยก็เยอะแยะที่เขาติดต่อเข้ามาเรื่องล่าสุดก็อันเรื่องวันทองทางช่องวันนะพี่น้องเขาติดต่อมาเล่นเป็นขุนช้างบ่าวเพชรก็เลยบ่ว่างเลยชาคิดไปรับแทน เดี๋ยวนี้ชาคิดก็เลยรับเป็นขุนช้างแทนเพราะว่าบ่าวเพชรบ่รับได้บทนี่เพราะว่า บ่าวเพชรหยามน้องมาหน้าเรื่องยังก็แม่เรื่องเพิ่นมันกำลังเฮ็ดอยู่นี่แม่
วันทองสองใจ
วันทองสองใจ อืมหนังกำลังที่เขาวันที่หนึ่งอ่ามีนานี่ครับคนติดต่อว่าเจ้าไปเล่นขุนช้างให้แน่ว่าซั่นเล่นคู่กับไมดาดาวิกาพุ่นเด้ บ่าวเพชรก็เลยว่าโอ้บ่ว่างบ่ว่างยากน้องมาหน้าอยู่ องจันกะเดี๋ยวสิโทรบอกกันหมู่รุ่นพี่ชาคิดไปเล่นให้แทนชาคิดก็เลยไปเล่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาม่วนๆเด้อพี่น้อง <laughs> ผมมีแนวสิเว้าก็เลยเว้าม่วนกับพี่น้องกันซื่อนี่ล่ะ
สะอ่อนเด้เนาะ
สะอ่อนเด้อ มึงเนี่ยมันดึง
ไม่กลัวมีคนเอาไปพูดเหรอ
ดึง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  ดึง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  คนมันเลื่อน อะไรทำไมหน้าน้องมานาดำจังแม่
ค่อยก็ ค่อยก็สิยอมรับจิเราว่าค่อยได้ผัวพี่บ้า
เออ เอาพอบางแก้มคนแก้มเป็นยังไงนะ
ช่างเถอะ
เออเออ แต่ว่าเราสั่งลูกปูไปทำไมลูกปูไม่เห็นมาสักทีแม่
ไม่รู้
อืม อ่าน้องมานาไปแล้ว คลิปนี้เว้าโน่หัวมวนกันเด้อพี่น้องนี่แหละบ่อที่เฮาตั้งโครงการมาสิปล่อยปู ถึงเราจะไปมุกดาหารเราก็ยังมีพ่อดูแลให้ก็ก็เป็นตังว่าปล่อยไว้เพื่อปู่กับย่านะนะแม่เนาะ
จ้ะ
เพื่อในในมือน่ะอาจสิปู่กับย่ามาดักซอย อาจสิ
ลงไปสักพันโตสักก่อน
แมน เป็นเป็นเงินเลี้ยงในครอบครัวเรือนเฮาแหละพี่น้องไง บ่นี่กับบ่ได้บ่ผู้ใดก็บ่เฒ่าแก่เฮาคือเก่านี่แหละบ่ของเฒ่าแก่ผู้ใจดีเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีของเฮา ที่เพิ่นมีพระคุณต่อเฮานะแม่เนาะ คลิปนี้บ่ได้มีหยังหลายพาพี่น้องมาเบิ่งบ่สิปล่อยปูแล้วก็บ่เรียงว่าบ่เพชรว่าบ่ได้รับละคร หลายเรียงแล้วก็ฮอลลีวูดอีกทางเมืองนอกว่ายุ่งอืม
เฮ้ย มานาน้อยมีคนจ้างมีค่าโฆษณาอยู่นี่
อ่ะโฆษณาอหย่างเนาะบัด
แป้งเด็กแคร์
เพียงเด็กแค่
ก็ยังไม่รับเลย
ครับผม
เพราะว่างานตัวเองที่บ้านก็ล้นเหลืออยู่
ครับผมไหนว่าจะทำเนื้อแดดเดียวส่ง เอฟ ซี อีกนะแม่เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวรอมานาโตก่อนตอนนี้ยังเอามือล้างตูดลูกอยู่ก็เลยไม่กล้าทำ
อืม ใช่ ใช่ เดี๋ยวก็ธุรกิจผักสวนครัวเราอีกที่มุกดาหาร
โอ้ ยธุรกิจเยอะจังเลย
อืมตอนนั้นก็มีคนมารับไปเป็นตันเอารถสิบล้อมารับเอาผักน้องมนไปขายเงินก็ไม่รู้จะไว้ที่ไหน
เยอะมากอะ
อืมว่าจะไปสร้างธนาคารส่วนตัวขึ้นมาเก็บเงินเนี่ย
โอ้ยเออ
ว่าจีไปสั่งธนาคารส่วนตัว บ่าวเพชรว่าคลิปนี้ต้องมีคนเอาไปพูดแน่นอนเลยเออต้องมีผู้ใหญ่ใจดีสองท่านเอาไปคุยแน่นอน
คุยค่ะคุยไปก่อน
เออ
คลิปนี้อนุญาตคุยไปก่อน
ไม่เอาไม่เอาเรากำลังสนุก
เดี๋ยว
มันนะเอ้ยเอา หน้าไปโดนอะไรมา ฮะ
เดี๋ยวจัดให้ทีหลังดังกว่านะจ๊ะ
หน้าไปโดนอะไรมาบอกโอ้ยทำอีกแล้วทำไมเวลาเห็นกล้องต้องมาทำปากก็เขไปทั่วที่ทั่วแดน ดูสิ <laughs> มาดมหน่อยมาดมหน่อยเดี๋ยวนี้ มาดมก่อนมาดมก่อน กล้องไม่รู้ไปทางไหนอะมันเนี่ย ดมไหมดมไหมไปไหนไปไหน อุ้ย เอาไปน้องสำหรับคลิปนี้กับอันในบทสุภาพขอโทษขอไปเหตุบุความสนุกบันเทิงพี่น้องขอบคุณในการรับชมขอบคุณการติดตาม ว่าบ่เป็นที่เฮ็ดคลิปเบาๆบ่อยอย่างนั้นไปคือบ่เพชรเคยบอกไว้ตลอดว่า บ่ว่าบ่เพชรที่ไทยมีสาระมีบ่มีแน่ก็ขอรบกวนให้พี่น้องเบิ่งเป็นกำลังแรงใจนะเด้อครับเด้อครอบครัวหรรษาคนพี่บาจังจังบ่าวเพชรนี่ครับผมแม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้บ่าวเพชรจะก็บอกไว้แต่เจ้ากินยาบ้ามันอยู่ที่ว่าไอ้แล้วเนาะแม่เนาะบ่แม่นเด้อพี่น้องกาแฟดีด ถ้า <laughs> คลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับผมมาแน่ เพิ่งไปกินเออว่าเราลืมลืมบอกพี่น้องเพิ่งไปกินเลี้ยงที่อ่าร้านปูนิ่มมานะแม่เนาะอร่อยมากผู้ใหญ่ใจดี
หันหลัง
อ่าให้ทำให้มีคลิปนี้ขึ้นมานะแม่เนาะถ้าใครอยากไปดูไปดูในช่องสาวเราบริษัทเจอมาคลิปหน้าครับ